ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ERP ในส่วนของโมดูล Human Resource Management Module นะครับ หรือ HRM นะครับ ก็จะเป็นโมดูลการจัดการทรัพยากรบุคคลนะครับ ในระบบ ERP เป็นส่วนประกอบของซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการจัดการและการดำเนินกระบวนการทางทรัพยากรบุคคลในองค์กรนะครับ เช่นการสรรหา การจัดการเงินเดือนนะครับ การประเมินผล และการจัดการในเรื่องของสวัสดิการต่างๆ ของพนักงาน โดยโมดูลนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ฝ่ายทรัพยากรบุคคลเนี่ยสามารถบริหารจัดการพนักงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ และเชื่อมโยงข้อมูลกับส่วนอื่นๆ ขององค์กรอย่างเป็นระบบนะครับ คราวนี้ในส่วนของโมดูลนะครับ HRM เนี่ยจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ก็จะประกอบด้วยการสรรหาและการจ้างงานนะครับ ช่วยในการจัดการขั้นตอนการสรรหาพนักงานใหม่นะครับ ตั้งแต่การรับสมัคร การสัมภาษณ์ไปจนถึงการจ้างงานนะครับ รวมถึงการจัดเก็บข้อมูลผู้สมัครในฐานข้อมูลนะครับ มีระบบการจัดการเงินเดือนนะครับ ก็จะช่วยในการคำนวณและจ่ายเงินเดือนให้พนักงาน รวมถึงการจัดการด้านภาษี การหักเงินนะครับ การโอนเงินเข้าบัญชีพนักงานเป็นต้นครับ มีการจัดการการฝึกอบรมและพัฒนานะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวางแผนและติดตามการฝึกอบรมพนักงาน การพัฒนาทักษะของพนักงานนะครับ การประเมินผลความก้าวหน้าของพนักงานเป็นต้นครับ มีการประเมินผลการทำงานนะครับช่วยในการตั้งเกณฑ์และติดตามผลการทำงานของพนักงาน เพื่อช่วยในการตัดสินใจเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งนะครับ หรือจะเป็นการปรับเงินเดือนนะครับมีการจัดการสิทธิประโยชน์และสวัสดิการนะครับ ก็จะเป็นระบบที่จัดการและติดตามสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพนักงาน เช่น การประกันสุขภาพและสวัสดิการอื่นๆ เป็นต้นนะครับ มีการจัดการการลานะครับ และการเข้างานนะครับ ช่วยในการติดตามเวลาการทำงานนะครับ การขอลางาน การบริหารจัดการการเข้างานของพนักงานนะครับ การนำไปใช้งานนะครับ องค์กรก็สามารถใช้โมดูล HRM นะครับ ในการจัดการทรัพยากรบุคคลทั้งหมดได้ในระบบเดียว ทำให้สามารถลดความซับซ้อนในการบริหารจัดการพนักงาน ลดความผิดพลาดนะครับในการทำงานซ้ำซ้อน และปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยเฉพาะในองค์กรที่มีพนักงานเป็นจำนวนมากนะครับ โมดูลนี้ก็จะช่วยให้การจัดการเนี่ยเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของประโยชน์นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการนะครับ โมดูล HRM เนี่ยช่วยลดความซับซ้อน และเวลาที่ใช้ในการบริหารจัดการกระบวนการทางด้านทรัพยากรบุคคลนะครับ เช่น การจ่ายเงินเดือน การจัดการสิทธิประโยชน์ทำให้องค์กรเนี่ยสามารถดำเนินการได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ การเชื่อมโยงข้อมูลนะครับ ข้อมูลพนักงานที่เก็บในระบบเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับส่วนอื่นๆขององค์กรได้อย่างง่ายดายนะครับ เช่น ข้อมูลการจ่ายเงินเดือน เชื่อมโยงกับข้อมูลการเงินขององค์กรเป็นต้นนะครับ ช่วยลดความผิดพลาดนะครับ การใช้ระบบช่วยลดความผิดพลาดเนี่ยที่เกิดจากการจัดการข้อมูลด้วยมือนะครับ เช่น การคำนวณเงินเดือนที่ผิดพลาดนะครับ การจัดการเวลาการทำงานที่ไม่แม่นยำนะครับ เป็นต้น มีการวางแผนและการตัดสินใจที่ดีขึ้น ข้อมูลที่รวบรวมได้จากโมดูล HRM เนี่ยก็จะช่วยให้ผู้บริหารเนี่ยสามารถวางแผนและตัดสินใจในเรื่องทรัพยากรบุคคลได้อย่างมีข้อมูลนะครับมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างของโปรแกรม ERP ที่มีโมดูลการจัดการทรัพยากรบุคคลนะครับ ก็จะมี SAP นะครับ Success Factor นะครับเป็นหนึ่งในโซลูชันที่ได้รับความนิยมสูงในกลุ่ม ERP ที่มีโมดูล HRM ครอบคลุมฟังก์ชันต่างๆ เช่น การสรรหา การจัดการเงินเดือน การฝึกอบรม และการประเมินผลการทำงานนะครับโปรแกรมนี้ถูกใช้อย่างแพร่หลายในองค์กรขนาดใหญ่ที่มีพนักงานหลายพันคนเป็นต้นครับ สอง ตัว Oracle นะครับ HCM Cloud นะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่พัฒนาโดย Oracle นะครับสำหรับการจัดการทรัพยากรบุคคล มาพร้อมกับเครื่องมือที่ครบถ้วนนะครับ เช่นการจัดการการเข้างาน การบริหารเงินเดือนนะครับ การพัฒนาพนักงานนะครับโปรแกรมนี้ก็เป็นที่นิยมในองค์กรเหมือนกันนะครับ ที่ต้องการความยืดหยุ่นและการการปรับแต่งระบบนะครับที่สูงขึ้นนะครับ สาม โปรแกรม Workday นะครับ ก็เป็นโซลูชันที่เน้นการบริหารทรัพยากรบุคคล และการจัดการการเงินในระบบเดียวนะครับ มีฟังก์ชัน HRM ที่ครบถ้วนนะครับ เช่น การวางแผนการทำงาน การจัดการสวัสดิการ การประเมินผลพนักงานนะครับ ก็ใช้งานได้ดีในองค์กรขนาดกลางถึงองค์กรขนาดใหญ่นะครับ สี่ Microsoft Dynamics สามหกห้า Human Resources นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของชุด ERP ของ Microsoft ครับ ที่มุ่งเน้นในการบริหารทรัพยากรบุคคล มีความสามารถในการจัดการตั้งแต่การสรรหาบุคลากรไปจนถึงการพัฒนาพนักงานนะครับคราวนี้เรามาดูการนำไปใช้งานจริงนะครับ การจัดการเงินเดือนและสวัสดิการนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ บริษัทผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แห่งหนึ่งเนี่ยใช้ SAP SuccessFactors ในการจัดการเงินเดือนของพนักงานหลายพันคน พร้อมกับจัดการสิทธิประโยชน์และสวัสดิการต่างๆ เช่น จัดการเรื่องประกันสุขภาพนะครับ จัดการเรื่องการลางานนะครับ ระบบช่วยลดความซับซ้อนในการคำนวณเงินเดือน และช่วยประหยัดเวลาของฝ่ายทรัพยากรบุคคลได้ดีนะครับ สอง การวางแผนการฝึกอบรมนะครับ องค์กรทางด้านการเงินเนี่ยเลือกใช้ Workday นะครับ เพื่อจัดการและติดตามการฝึกอบรมพนักงาน ระบบนี้ช่วยให้พนักงานทุกคนเนี่ยได้รับการฝึกอบรมที่เหมาะสมตามความต้องการ และยังสามารถประเมินผลการฝึกอบรมได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ สาม การสรรหาและการจ้างงานนะครับ ยกตัวอย่างบริษัทเทคโนโลยีระดับโลกนะครับ ใช้โปรแกรม ใช้ตัว Oracle นะครับ เอช ซี เอ็ม Cloud ในการจัดการกระบวนการสรรหาพนักงานทั่วโลกนะครับด้วยระบบที่มีความสามารถในการจัดเก็บข้อมูลผู้สมัคร และประสานงานการสัมภาษณ์นะครับทำให้สามารถสรรหาพนักงานที่มีคุณภาพได้อย่างรวดเร็วเป็นต้นครับ สี่การติดตามเวลาการทำงานนะครับโรงพยาบาลใหญ่แห่งหนึ่งนะครับใช้ Microsoft Dynamics สามหกห้า นะครับ Human Resources เนี่ยในการติดตามเวลาการทำงานของพนักงาน และการจัดการลางานนะครับ ระบบเนี่ยก็จะช่วยลดข้อผิดพลาดและการทุจริตที่อาจเกิดขึ้นจากการบันทึกเวลาการทำงานด้วยมือได้เป็นอย่างดีครับ วันนี้ก็จบในเรื่องของ ERP Module HRM เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ